สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประเด็นสาระในส่วนของเอ่อพืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของทุเรียนที่เป็นประเด็นทั้งคำถาม เป็นข้อสงสัยแล้วก็อยากจะหาข้อสรุปในคำแนะนำ ประเด็นนั้นก็คือในลักษณะของคำแนะนำส่วนใหญ่เนี่ยการวางตำแหน่งของผลทุเรียนจะมีอยู่สองลักษณะ คือบางข้อมูลนะครับก็จะมีการวางเรียงตัวของทุเรียนเป็นผลเรียงอย่างสวยงามในกิ่งหนึ่งเนี่ยจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผล อันนั้นคือลักษณะที่หนึ่ง ในส่วนของประเด็นลักษณะที่สองก็คือ บางในสื่อโซเชียล บางคำแนะนำก็จะบอกว่า ให้วางเป็นกลุ่ม คือกรณีวางเป็นกลุ่มเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอาจจะมีสามผลสี่ผลนะครับดังในภาพอันนี้ก็คือ ในลักษณะบางต้นเนี่ยมันก็จะปะปนกัน อย่างกรณีบางกิ่งก็อาจจะเป็นการวางเรียงตัวของผล ซึ่ง ในข้อสงสัยก็คือวิธีไหน ดีกว่ากัน หรือวิธีไหนควรเอามาปฏิบัติพี่น้องเกษตรกรครับมันคงไม่ใช่เป็นคำตอบในลักษณะว่าเราจะวางเรียงเป็นผล ในกิ่งหรือว่าวางเป็นกลุ่มอันไหนจะดีกว่ากันแต่สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือมันจะต้องมาด้วยเหตุด้วยผลทางลักษณะพฤติกรรมในการเจริญเติบโต คือเราต้องเข้าใจว่า กรณีการที่เราจะวางตำแหน่งผลเดียวเรียงกันเป็นผลหรือว่าวางเป็นกลุ่มก็ต้องมาจากเรื่องของการบริหารจัดการคือตั้งแต่เริ่มต้นคือการจัดการตัดแต่งดอก ว่าเราจะวางตำแหน่งดอกอย่างไร ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ปลายกิ่งเราอาจจะวางเป็นกลุ่มย่อยแต่ถ้าวางเป็นกิ่งใหญ่เราก็จะวางเป็นกลุ่มท้ายสุดก็จะต้องมาดูในลำดับที่สองคือการติดผล กรณีของการติดผลนั้นถ้าเราวางเป็นกลุ่ม ปีนี้เรามีข้อสังเกตเลยนะครับว่ากลุ่มของดอกที่มีจำนวนมาก ยี่สิบ ดอกขึ้นไปลักษณะของก้านดอกใหญ่ก้านดอกดอกสมบูรณ์ดอกแข็งแรงจะมีอัตราการติดผลที่ดี นั่นคือเงื่อนไขที่เราจะต้องเปลี่ยนโครงสร้างเราพบว่ากรณีดอกที่มีจำนวนมากแล้วก้านดอกผอม กลับไม่มี อัตราการติดที่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูแล้วครับว่าอย่างในกรณีการเลือกเนี่ยบางครั้งเราเลือกไม่ได้ผมยกตัวอย่างในภาพ อย่างกรณีการวางเรียงตัวของผล ดังในภาพเนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับว่าลักษณะในช่วงแรกเนี่ยทุกผลจะสวยงาม คือตอนที่ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า วันผ่านไป ผลสวยงามมากแต่พอผลเข้าสู่ระยะ หกสิบ วัน เราจะเริ่มเห็นแล้วครับว่าผลแต่ละส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอาจจะเริ่มบิดอาจจะเริ่มเบี้ยวอาจจะเริ่มมีภูเบ่งและภูยุบ เพราะฉะนั้น ในเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยในเมื่อการติดผลเป็นในลักษณะดังกล่าว สิ่งที่เราจะต้องทำความ เรียนรู้เข้าใจก็คือว่า ผลในกิ่งนี้ จะต้องเป็นดอกที่เป็นดอกรุ่นเดียวกัน บานพร้อมกัน เขาจึงจะอยู่ในลักษณะของการเจริญเติบโตบางครั้งอาจจะมีผลโตก่อนผลที่อยู่ใกล้ใบบางครั้งอาจจะมีในส่วนของผลที่อยู่กลางกิ่ง ถ้าเป็นดอกชุดเดียวกันบานพร้อมกันเราสามารถที่จะวางเรียงตำแหน่งได้ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเรา ไปพบว่าในกิ่งนี้ มีจำนวนดอก ที่เราวางตำแหน่งไว้แล้วบานต่างกันมีบานรุ่นพี่กับบานรุ่นน้องห่างกันเจ็ดวัน หรือสิบวัน ในช่วงแรกเราอาจจะเห็นผลสวยงามแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างผลอยู่ปลายก็จะเริ่มสวยผลที่อยู่ในบางตำแหน่งก็จะบิดงอผลที่เป็นรุ่นน้องก็จะเริ่มแคะแกน มันจะกลายเป็นมีโตบ้างกระใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับปะปนกันนี่คือเงื่อนไขเพราะฉะนั้น สรุปเป็นพอเป็นพื้นฐานว่าถ้าเราจะวางเรียงตำแหน่งของผลต้องเป็นดอกที่บานรุ่นเดียวกันเท่านั้นจึงจะวางในลักษณะตรงนี้ได้ ในบางครั้งเนี่ยการวางเรียงกันเป็นกลุ่ม เราก็จะเห็นภาพว่า ในกลุ่มตรงนั้นเนี่ย เดิมเป็นผลที่สวยงามมาก แต่ครั้นพอเข้าอายุห้าสิบวัน ห้าสิบห้าวันผ่านไป ลักษณะของการแข่งขันกันในระหว่างผลก็จะเริ่มเกิดขึ้น ผลที่ได้รับการผสมเกสรดีก็จะโตเร็วกว่า ผลที่ได้รับการผสมเกสรสมบูรณ์ก็จะรูปทรงที่ดีกว่า ในขณะเดียวกันเราจะเริ่มเห็นว่าถ้ากรณีที่ มีดอกรุ่นน้องปนอยู่ แล้วดอกรุ่นน้อง ติดผล ในตำแหน่งใกล้กันเราจะเห็นความแตกต่างว่าผลรุ่นพี่จะโตเร็วกว่าผลรุ่นน้องก็จะบิดเบี้ยวเล็กน้อยแต่ พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง ในหลักการก็คือว่าเมื่อผลรุ่นพี่ได้รับพลังงานเต็มที่เขาก็จะแบ่งมารุ่นน้องได้เพราะมันเป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันนะครับเราก็จะเริ่มเห็นว่าพอผลอายุเข้าแปดสิบวันเก้าสิบวันรูปทรงเขาก็จะฟื้นกลับมา นี่คือลักษณะของการวางเรียงตัวแต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เราจะพบเห็นเมื่อถึงขั้นในระยะ หลัง กรณีบางกิ่ง ผลรุ่นพี่โตเร็วกว่า มีอำนาจในการดึงดูดพลังงานได้มากกว่ามีศูนย์กลางคือเมล็ดทำงานได้ดีกว่าก็ย่อมที่จะดึงพลังงานมาเพื่อการเจริญเติบโตของตัวเอง ดังนั้น เรามักจะพบเห็นว่าการที่เราจะวางเรียงตัวของผลในกิ่งหนึ่งเนี่ย มันอาจจะทำให้มีรูปทรงที่ เปลี่ยนแปลงไม่สม่ำเสมอกันทั้งสี่ผลเพราะเหตุผลเดียวคือ เวลาบานต่างกันเวลาแห่งกระบวนการผสมเกสรต่างกันรูปทรงก็จะต่างกันอันนี้คือเงื่อนไข ที่เราต้องเข้าใจ ในส่วนของ บางต้นผมยกตัวอย่างในภาพให้เห็นนะครับว่า กรณีกิ่งนี้ เป็นดอกรุ่นเดียวกันอาจจะต่างกันห้าวัน เราจะเห็นว่าผลหนึ่งมีผลโตที่รูปทรงสวยงาม ผลโต อีกผลหนึ่งเป็นรุ่นน้องรูปทรงจะบิดเบี้ยว ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นลักษณะของพฤติกรรมว่าถ้าเราเราวางเรียงตัวของผลในกิ่ง จะต้องเป็นดอกรุ่นเดียวกันเท่านั้นนะครับแล้วก็บานพร้อมกันจึงจะได้รูปทรงที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งต่างกันกับในส่วนของกรณีในต้นเดียวกันเช่นเดียวกันแต่วางเป็นลักษณะเป็นกลุ่มเราจะเห็นเลยนะครับว่ากรณีในกิ่งนี้ ติดผลเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งสามผล คือเขาแต่งแล้วสลัดแล้วก็เหลือกิ่งประมาณสามผล ในภาพเราจะเห็นว่าการเจริญเติบโตของกลุ่มนี้จะเท่าๆกันจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องแต่ถ้าน้องมากๆเขาจะดีดทิ้งเลยนะครับก็คือไม่โตแล้วก็ฝ่อแห้งแล้วก็หลุดไปเมื่ออายุเจ็ดสิบวันเพราะฉะนั้น กรณีวางเป็นกลุ่ม มันก็จะกลายเป็นข้อดีคือการเจริญเติบโตเขาจะแบ่งสรรปันส่วนกันลักษณะผลก็จะไม่เป็นผลที่ใหญ่โตรูปทรงก็จะใกล้เคียงกันเพราะมีการแบ่งสรรปันส่วนคือเป็นดอกรุ่นเดียวกันบานพร้อมกันอาหารแบ่งกันกินแบ่งกันเจริญเติบโต นี่คือข้อดีแต่มันก็มีเงื่อนไขในข้อเสียครับคือ ถ้าเป็นผลเดี่ยวเนี่ยเวลาที่เราพ่นสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเราจะได้ผลดี แต่ถ้าวางเป็นกลุ่ม กรณีเช่นนี้เรามักจะพบในเรื่องของการ เสียหายจากหนอนเจาะผลที่จะไปอาศัยหลบอยู่ในตรงกลางเพราะฉะนั้นในเรื่องของการละเอียดในการควบคุมศัตรูพืชในการกำจัดหนอนเนี่ยจึงเป็นเงื่อนไขว่าบางครั้งเราจะต้องหาวัสดุไปคั่นไปแยกผลออกจากกันเพื่อให้เกิดช่องว่างแล้วก็เป็นเรื่องของการพ่นสารเคมีเจาะจงเข้าไปภายในรวมถึงการค้ำยันหรือการค้ำโยงอาจจะต้องเป็นการโยงผลที่เป็นกระเช้าหรือเป็น ส่วนของเงื่อนไขคือทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสีย อย่างกรณีที่ผมยกตัวอย่างเห็นในภาพ ลักษณะผลกลุ่มนี้ เดิมเขา มีการเจริญเติบโต เสร็จแล้วผลที่สู้ไม่ได้ก็จะฝ่อไป ต่อมา ผลก็จะเป็นลักษณะของรูปทรงที่อาจจะยังไม่สวยงามในระยะแรก ในช่วงระยะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน แต่พอผ่านระยะ ตรงนี้ผ่านไป ในผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผลเนี่ยเขาจะคัดสรรกันอีกครับมันจะมีผลที่ฝ่อ หรือเลี้ยงไม่ไหวเขาก็จะฝ่อแห้งไปหรือเราชาวสวนเป็นผู้จัดการ หลังจากนั้นผลเขาก็จะเจริญเติบโตลักษณะ ของพลูก็จะเบ่งออก การเจริญเติบโตก็จะสม่ำเสมอลักษณะผลจะไม่โตเกินขนาดของขนาดบางครั้ง อาจจะมีจำนวนผลที่มากแต่การเจริญเติบโตก็จะเป็นส่วนที่ ใกล้เคียงกัน ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่าในส่วนของจำนวนและวิธีการเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เป็นภาระของพี่น้องเกษตรกรคือเสี่ยงกับลมพายุ ดังนั้นการโยงก็จะโยงเป็นกระเช้า เวลาที่เราจะควบคุมหนอนเราก็ต้องควบคุมอย่างใกล้ชิดบางครั้งเราต้องหาวัสดุเข้าไปอันนี้คือปัญหา ในด้านของการจัดการแต่ในด้านการเจริญเติบโตเขาจะเจริญเติบโตได้ดี คือบางครั้งเนี่ยยิ่งถ้าเป็นในลักษณะของผลที่ในลักษณะต้นที่เป็นต้นสาว ถ้าเราไว้ผลเดียวมันก็จะกลายเป็นประเด็นในเรื่องของขนาดเป็นทุเรียนที่เป็นไซส์โตเป็นขนาดใหญ่เกินตลาดต้องการแต่ถ้าเราวางผลไว้เป็นกลุ่ม ครับเราจะเห็นในภาพเลยครับว่า อย่างกรณีสามผลนี้เขาก็เจริญเติบโตแบ่งสรรปันส่วนซึ่งกันและกันแต่ถ้าเป็นผลเดียวจะเป็นทุเรียนเปลือกใหญ่เปลือกหนาน้ำหนักเกิน นี่คือกรณีที่เราเอาส่วนของการใช้ประโยชน์ ในกรณีในภาพเนี่ยบางครั้ง เพื่อเป็นการพิสูจน์ยืนยันในลักษณะดังกล่าวอย่างกรณีกลุ่มนี้สามผลกลุ่มนี้สองผล ในกิ่งเดียวกันกลุ่มนี้ผลเดียวเราจะเห็นเลยครับว่ากลุ่มที่มีผลเดียวอำนาจในการเจริญเติบโตย่อมน้อยกว่าเพราะอะไรเพราะภายในผลเนี่ยจะมีเมล็ด ผลของทุเรียนเปรียบเสมือนปั๊มน้ำ เขาจะปั๊มอาหารเข้าสู่ผล ให้เข้าใจครับว่าจำนวนผล ที่เป็นรุ่นเดียวกันมีลักษณะเหมือนปั๊มน้ำอันนี้มีปั๊มสองตัวอันนี้มีปั๊มสามตัวย่อมดึงพลังงานอาหารที่ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงเข้าสู่ผลเพราะฉะนั้นเขาก็ดึงมาร่วมกันเจริญเติบโตด้วยกันแต่ผลที่เป็นลักษณะเดียว เป็นปั๊มตัวเดียวก็จะถูกแข่งแย่งคือถูกดึงมาไว้ตรงนี้ทั้งหมดผลอื่นก็จะไม่เจริญเติบโตอันนี้คือพฤติกรรม ในช่วงท้ายสำคัญเนี่ย ในระยะแรกเราอาจจะเห็นว่าการวางเรียงตัวของผลเนี่ยมันเป็นผลสวยเราเรียงได้หนึ่ง สอง สาม สี่แต่พอผ่านระยะ ห้าสิบห้า หกสิบ วันผ่านไปเราก็จะเห็นเลยครับว่ากรณีถ้าเป็นดอกต่างรุ่น การผสมเกสรไม่ดี เราจะเห็นรูปทรงที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนอย่างกรณีในภาพ นะครับอันนี้จะเป็นผลรุ่นพี่ก็จะโตไวกว่าผลรุ่นน้องก็จะแคละแกนยิ่งถ้าอาหารไม่ดีใบไม่ดีเขายิ่งเจริญเติบโตไม่ได้หรือแม้แต่ในกิ่งถัดมาก็เช่นเดียวกัน ดังนั้น ในความหมายที่ผมกำลังอธิบายนี้คือ การที่เราจะต้องวางเงื่อนไข ถ้าเราต้องการวางผลเป็นผลเดี่ยวเรียง จะต้องเป็นดอกรุ่นเดียวกันบานพร้อมกัน มีสภาพใบที่สมบูรณ์และก็มีกระบวนการจัดการที่ดี ถัดมาอีกครับพอผลอายุเจ็ดสิบวันเราก็จะเห็นเลยครับว่ากรณีรูปทรงนั้นก็จะแตกต่างอย่างชัดเจนดังในภาพ แต่ถ้าหากว่าผลเหล่านี้มารวมตัวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน สามผลนี้อยู่ในก้านเดียวกันกลุ่มเดียวกันทำเป็นกระเช้าเราจะเห็นเลยครับว่าผลเหล่านี้จะเจริญเติบโตพร้อมกัน อย่างกรณีในภาพนี้ เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าในระยะแรกเนี่ยเราวางเป็นผลเดี่ยว นะครับเรียงตัวกันอย่างสวยงาม แล้วทรงผลก็จะสวยแต่พอในระยะถัดไป ผลเขาก็จะแตกต่างอย่างชัดเจน เราพิสูจน์ได้จากกรณีในภาพเลยนะครับอันนี้เป็นผลเป็นกลุ่ม การเจริญเติบโตเท่ากันสม่ำเสมอรูปทรงสวยงามภูเบ่งเหมือนกับในภาพไม่ว่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่ เราจะเห็นในภาพ แต่พอเรามาดูกิ่งด้านล่าง จะเห็นเลยนะครับว่ากิ่งนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จำนวนผลเหล่านี้เริ่มที่จะบิดเบี้ยว ผลที่อยู่ในรุ่นเดียวกันอยู่ใกล้ใบ สามผลนี้ก็จะเจริญเติบโตได้ผลถัดมาก็จะเริ่ม ชะงักการเจริญเติบโตบิดงอแคะกันนี่คือการพิสูจน์ให้เห็นในลักษณะที่เป็นคำตอบ ว่าการวางตำแหน่งจะต้องเป็นวางรุ่นเดียวกัน ถ้าวางเรียงตัวผล ดานพร้อมกัน ความสมบูรณ์ของใบดี ถ้าในกรณีที่เรา มีจำนวนเป็นกลุ่ม ผลจะเจริญเติบโตได้อย่างดีสม่ำเสมอสวยงามแต่สิ่งที่เป็นเงื่อนไขก็คือกรณีของศัตรูพืชโดยเฉพาะหนอนเจาะผลเพี้ยแป้งนะครับจะเข้ามามีส่วนทำลายได้อย่างมากอันนี้ก็คือเงื่อนไขรวมถึงขนาดน้ำหนักที่จะสูงการทำ จะต้องเป็นลูกของกระเช้า ประเด็นที่เราจะพบอีกเรื่องหนึ่งคือลักษณะหนาม ทุเรียนที่เราวางเป็นกลุ่มจะเป็น ลักษณะหนามเล็กเปลือกบาง จะไม่มีทุเรียนเปลือกหนาหนามแตก ยิ่งถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อลักษณะของเปลือกของผิวจะบางนะครับเพราะฉะนั้นในเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยมันจึงเป็นส่วนที่พี่น้องเกษตรกรผู้นิยมทำทุเรียนเป็นกลุ่มก็จะบอกว่ามันดีคนที่วางทุเรียนเป็นผลแล้วเจอปัญหาศัตรูพืชมากๆก็บอกว่าไม่ดี สิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นภาพที่ผมเรียนยืนยันว่าถ้าทุเรียน ทั้งสามผลนี้ไปวางเรียงตัวอยู่ในกิ่งใหญ่ ผลก็จะไม่ได้เป็นลักษณะของเปลือกบางหนามละเอียด จะกลายเป็นทุเรียนเปลือกลูกใหญ่เปลือกหนาหนามแตกได้เช่นเดียวกันเพราะนั้น ท่านก็จะต้องดูว่า ศักยภาพหรือความสามารถในการเจริญเติบโตนั้น เขาสามารถที่จะแบ่งสรรปันส่วนและก็เฉลี่ยซึ่งกันและกันถ้าเขาเลี้ยงไม่ไหวเขาจะถูกสลัดเองโดยธรรมชาติก็คือฝ่อแห้งไป นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นภาพที่อยากจะนำเรียนพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่า ลักษณะของคำตอบการวางเรียง ผลของทุเรียนในต้นทุเรียนเนี่ย มันไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จแต่มันอยู่ที่ลักษณะของเหตุผล ซึ่งเราจะต้องนำเอาข้อมูลเหล่านี้มาสู่กระบวนการจัดการ ดังในภาพที่เห็นเราจะเห็นว่าทุเรียนที่วางเป็นกลุ่ม จะมีผลสม่ำเสมอเปลือกบางหนามละเอียดแล้วก็รูปทรง ก็จะสวยงาม แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราวางเรียงทุเรียนเป็นผลในบางตำแหน่งที่ เป็นเงื่อนไขความสมบูรณ์ต่ำ ดอกต่างรุ่นการเจริญเติบโตชะงักมันก็จะกลายเป็นผลเสียกับในด้านของ การเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นอยากจะให้ภาพนี้แหละครับเป็นส่วนที่พิสูจน์ให้เห็นว่า เราจะวางตำแหน่งของผลทุเรียน ตามในลักษณะอย่างไรก็ต้องดู ในส่วนของตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ดอกเปอร์เซ็นต์การติดแล้วก็เงื่อนไขการติดผล ถ้า เราสามารถควบคุมในส่วนของการบานเป็นดอกรุ่นเดียวกันได้ เราก็จะวางเรียงตัวเป็นเป็นผลตามลักษณะข้อมูลในภาพที่เราได้แสดงให้เห็น แต่จะมีเงื่อนไขว่า ในระยะสุดท้ายผลจะอาจจะเกิดการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันในกิ่งเดียวกัน ซึ่งจะแตกต่างจากกรณีวางเป็นกลุ่ม ยิ่งนานไป ผลเจริญเติบโตก็จะมีความสม่ำเสมอและก็มีคุณภาพที่ดี ส่วนของ ปัญหาใหญ่ ก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติจากกระแสลมเราจะต้องค้ำโยงค้ำยันเป็นกรณีกระเช้าเป็นพิเศษ กรณีเรื่องศัตรูพืชก็จะรุนแรงกว่าทั้งในด้านหนอนเจาะผลในด้านของเพลี้ยแป้งเราก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการจัดการหาวัสดุมาค้ำยันค้ำโยงเพื่อแยกผลออกจากกันนี่คือคำตอบสำหรับในคลิปนี้จากที่พี่น้องเกษตรกรได้สอบถามว่า หมอทุเรียนทำไมบางคลิป เขาเชียร์ให้วางผลเป็นผลเดียวเรียงกันสวยงาม บางคลิปก็จะถามและก็แนะนำว่าให้วางเป็นกลุ่ม นั่นเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจในคำตอบในคลิปนี้ สวัสดีครับ